ไปให้สุดยอดไม้เลยพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศ
อ๋ออ๋อบรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียว
ใช้ใช้ได้เลยทีเดียว
มันเอ่อเหมือน โบราณโบราณ
อ๋อ
ใช่ข้าวดังมันจะอยู่ข้างล่างพี่มันมันจะโดนไฟ
มันจะอยู่ข้างล่าง นี่นี่คนนี้เขาเขาน่าจะกินนะฮะ เพราะว่า
กินกินหมด
กินแล้วมันเป็นยาอายุวัฒนะ
อืมแข็งแข็ง
กินแล้ว ปึงปัง สวัสดีนะครับ วันนี้ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะฮะ วันนี้มีภารกิจใหญ่นะฮะ จะไป รับแขกผู้มีเกียรตินะฮะ วันนี้เดินทางมาไกลหลายพันกิโลนะครับ มาถึงหาดใหญ่ ก็เดี๋ยวจะ ไปรับแล้วก็พาไป ทานข้าวหน่อยนะฮะ จะเป็นที่ไหนยังไงนะฮะ บรรยากาศของร้านที่จะพาไปเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวคอยติดตามชมนะฮะ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้มารอที่นี่นะฮะ แขกคนพิเศษคนสำคัญ เดินทางมาไกลๆนะฮะ พันกว่ากิโล เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะเป็นใครนะฮะ อ่ะกำลังรอนะฮะ เดี๋ยวสักพักก็น่าจะเข้ามา เขาจะพักกันที่นี่นะฮะ น่าจะมาแล้วล่ะนะฮะ แขกคนพิเศษวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าเขาเป็นใครมาจากไหน มีใครทราบหรือเปล่า นะพาแม่เข้าที่พักก่อนนะฮะ วันนี้ไม่ได้นอนด้วยกันหรอก แต่แวะมาหา เดี๋ยววันนี้พา คุณแม่ ไปกินอาหารใต้ แดดยังแรงอยู่ เดี๋ยวผมจะไปร้านร้านร้านอะไร ร้าน ที่อยู่นอกๆนู่นท่านางหอม น้ำน้อยทางออกไปสงขลาลพบุรีราเมศนะฮะ ก็น่าจะ บรรยากาศดีๆหน่อยเงียบๆนะฮะ ก็บอกว่าอาหารใช้ได้อยู่ ผมใช้ถนนลพบุรีราเมศนะฮะ ก็มาถึง ร้านข้าวดังหอมดิน ข้าวดังหอมดินนี่อยู่ท่านางหอมนะฮะ น้ำน้อย หาดใหญ่สงขลา ก็มาถึงก็จะเห็นโลโก้แบบนี้แหละนะฮะ ที่นี่บรรยากาศค่อนข้างดี แต่ว่าเปลี่ยนจากเมื่อก่อนไปเยอะมากเลยนะนะฮะ นี่ก็น่าจะทำเป็นขายของฝากของที่ระลึก นะฮะ แล้วก็ ย้ายเข้าไปข้างใน ประมาณร้อยเมตรนะฮะ ประมาณร้อยเมตร เนี่ยพี่รัฐเจ้าของร้านแน่เลย นะครับ ก็เดินเข้าไปนี่แหละนะฮะ บรรยากาศเหมือน เข้าสวน นะเหมือนเข้าสวนเลย เปลี่ยนแปลงไป พอดูเหมือนกัน ก็เนี่ยฮะ ก็ เดินไปเรื่อยๆ นี่กำลังปรับปรุงด้วยนะครับ วันนี้พาแม่มา ทานข้าวที่นี่ เดินทางไกลมาหลายพันกิโล ที่นี่ก็มีที่พักด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็นปั้นดินนะฮะ เป็นตัวอาคาร ข้าวดังหอมดินเนี่ยฮะ สวยๆ แล้วก็ร่มรื่นนะครับ ปืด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  พี่รัฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไม่ได้มานานแล้วฮะที่นี่
ฮะ
ผมไม่ได้มานานเลยพี่รัฐ
นานหรือยังอ่ะ
โอ้นานมาก ผมมานู่นตั้งแต่นั่ง
เอ๊ะ ตอนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
อยู่ข้างหน้า
ผมย้ายมานี่เก้าเดือนแล้ว
เก้าเดือนแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมขออนุญาตถ่ายพี่รัฐนะ
ได้เลยไม่เป็นไร
<laughs>
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะพี่รัฐทำไมเปลี่ยนแปลงรูปโฉมเป็นยังไงต่อฮะ
ก็ ชีวิตมันมันก็เหมือนชีวิตนะครับ
ฮะ
ชีวิตคนเรามันก็เกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม
ครับ
ในช่วงเวลาที่เกิดแล้วก็กว่าจะแก่ มันก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงก็ทีนี้เราทำร้านก็เหมือนกันน่ะบางครั้งถ้าเปลี่ยนแปลงได้เราก็พยายามเปลี่ยนแปลงให้เกิดความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับไปในทางที่
ใช่ไปในทางที่ดีแต่จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าบั้นปลายค่อยว่ากัน
ดีขึ้น โอ้ย ประสบความสำเร็จอยู่แล้วที่นี่อยู่มานานแล้วเนี่ยที่เนี่ยพี่รัฐเล่าความเป็นมาข้าวดังหอมดินให้ฟังหน่อยไหม
นะ ข้าวดังหอมดินเนี่ยถ้ารวบรัดนี่มันก็ย่างเข้าปีที่สิบแปดแล้วครับ
ครับ
เริ่มแรกก็เราทำที่บ้านแม่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่รัฐพี่รัฐแกแกฟังนิยายด้วย <laughs> อ๋อ
พระพุทธเจ้า
ไม่ใช่นิยายนี่พระพุทธเจ้าแน่เลย
พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
อ๋อโอเคโอเคครับพี่รัฐเอาต่อเลย <laughs> ต่อต่อต่อ
ปิดก่อนปิดก่อน
<laughs>
ก็ เอาความเป็นมาใช่ไหมฮะเอารวบ
อืมเป็นยังไงมายังไงที่นี่อ่ะ
รวบรวบรัดเลยก็ สองห้าสี่แปดอะนะที่เราเราคิดทำขึ้นมาตอนที่บ้านแม่แล้วก็
ครับ
คอนเซ็ปต์ที่เราทำวางไว้ครั้งแรกก็คือการหุงข้าวด้วยหม้อดิน
อืม
แล้วเราก็ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งก็โอเคนะลูกค้าตอบรับแบบเขาก็ไม่เคยทาน
ครับ
ประเภทว่ามีดังข้าวอยู่ก้นหม้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม มันสำคัญยังไงดังข้าวเนี่ย
ดังข้าวกินแล้วมัน เพราะว่าสุขภาพแข็งแรงไง
อ๋อสุขภาพแข็งแรงยายาอายุวัฒนะ
ก็ตาม อ่าตามท้องเรื่องมันแม่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยง
<laughs> อ๋อครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
แม่เลี้ยงก็ ก็แม่เลี้ยงก็พูดง่ายว่า ให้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 ลูกเลี้ยงกินดังข้าวก่อน
อืม
ข้าวที่ร้อนๆก็เก็บไว้ให้พ่อมัน
ฮะ
กินไปกินมาลูกเลี้ยงบอก แล้ว มันบอกมันไม่ไหวแล้ว
อ่า
กินในดังข้าวนี้ใครจองอีตายแหล่ทั้งวัน
<laughs>
แม่เลี้ยงได้ยินบอกเออมึงก็ไม่ต้องกินเลยเก็บไว้พ่อมึงกินอะไรประมาณนี้นั่นแหละความเป็นมา
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
แล้วก็ ก็เรื่อยครับย้ายมาครั้งที่สองข้างหน้า แล้วก็ย้ายมาครั้งที่สามตอนนี้ก็สิบแปดปีเต็มครับ
อืม สิบแปดปีเต็ม
อ่าในการคิดครั้งแรกก็เพื่อนผมเพื่อนเกลอผมมาเกลอดำก็
ครับ
เขาก็มีคอนเซ็ปต์ว่าเออหน้าหุงข้าวกับหม้อดิน
อืม
ก็นั่นแหละ
เป็นที่มาข้าวดัง
เป็นที่มา
หอม
ข้าวดังหอมดิน
หอมดิน
อ่าดังข้าวก้นหม้อนั่นคือข้าวดัง
อืม ครับ
นะ
ดูดูอาคารที่นี่ก็เหมือนกับว่าทำด้วยด้วยดินด้วยนะ
ก็ผมคิดคอนเซ็ปต์ว่าย้ายมาครั้งที่สองก็อยากจะอนุรักษ์กระเบื้องดินไว้
อ๋อฮะ
เพราะเมื่อก่อนปู่กับย่าแล้วก็พ่อแม่
ทำเรื่องนี้ไว้
ทำเรื่องโรงกระเบื้องดินเผา
อืมครับ
ก็เลยอยากอนุรักษ์ไว้
ฮะ
ยังไม่รู้อยู่ได้สักเท่าไหร่เพราะว่ารื้อไปหลังแล้ว
ครับหน้าข้างหน้าข้างหน้าผมเคยนั่งข้างหน้าตอนตรงตรงที่ดู
ปลวก ใช่ใช่ ปลวกปลวก ก็แต่ตอนนี้ก็มาเล่นงานไม้ไผ่
อืม
ไม้ไผ่อีกแล้ว
ครับอ๋อเนี่ยไม้ไผ่ใช่ไหมฮะ
<laughs> เนี่ยงานไม้ไผ่ก็อาคารนั่นก็ ไม้ไผ่
ฮะ
นะก็น่าจะย้ายครั้งที่สามครั้งที่สี่คงไม่มีแล้วเนาะ
ฮะ
เพราะมันสิบแปดปีแล้ว
ครับอันนี้อาคารจะทำอะไรฮะตรงนี้
อ๋ออันนี้ผมแค่ทำซุ้มประตูโชว์เฉยๆเป็นบ้านนะข้างในเป็นบ้าน
อ๋อ เป็นบ้านพัก
ใช่บ้านบ้านผมใช่ครับบ้านเล็กๆเอาเลยครับตามสบายนะ
ตามปกติ นะฮะขอบคุณพี่รัฐครับขอบคุณพี่รัฐอาหารยังอร่อยเหมือนเดิมนะฮะ
ได้ครับครับผมครับครับสวัสดี ได้ได้ครับ
ครับ เป็นเจ้าของนะฮะ พี่รัฐ นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ ร้านข้าวดังหอมดินอย่างที่บอกนะฮะข้าวดังนะฮะข้าวเขาก็ จะหุงด้วยหม้อดินนะฮะเป็นถ่าน นะครับหุงด้วยหม้อดิน นะฮะหุ่น ใหญ่ๆเลย สูงๆนะฮะอาคารข้างบน เป็นบ้านต้นไม้ ที่นี่ก็จะมีที่พักด้วยนะฮะ อันนั้นก็จะเป็นบ้านพักนะฮะโซนตรงนั้น บ้านหอมดินหาดใหญ่ ตอนนี้บรรยากาศก็หกโมงกว่าๆแล้วนะฮะยังไม่มืด ไปให้สุดยอดไม้เลยพี่น้อง เป็นไงแม่เจอบรรยากาศข้าวดังหอมดินที่นี่
อ๋ออ๋อบรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียว
ใช้ใช้ได้เลยทีเดียว
มันเอ่อเหมือน โบราณโบราณ
อ๋อมันมันโบราณเลยเหรอ
อ่าก็รำลึกย้อนบรรพชนคนเก่าก่อน
อืมสบายสบาย
เอา อ่า ก็เหมือนบ้านเราสมัยโบราณอ่ะ
นี่พี่ดามาตั้งแต่กี่โมง บ้านร่มรื่นเนาะ
อ่ามันเลย
มาเลยเตียงเตียง วันนี้ให้แม่ช่วยหากิน
อ่ะ
ให้แม่เป็นนางเอกช่องหน่อย
<laughs> นางเอกช่องไหนล่ะ
อ่าไปเรื่อยๆหน่อยก็พักแม่ไม่ดูช่องลูกเลยเหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ามันช่องไหนไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เนาะ
อ๋ออย่าลืมกลับไปดูตัวเองด้วยนะเนี่ย
เออโอเค
อืม คุณผู้ชมฮะ ขับรถเออนั่งรถไม่ใช่ขับรถนั่งรถมาตั้งแต่สุรินทร์มาถึงหาดใหญ่พันกว่ากิโล เหนื่อยไหม
นั่งมาตั้ง
หรือสนุกสนาน
นั่งมาตั้งแต่ ออกมาประมาณสามโมงกว่า
อืม
สิบห้านาฬิกากว่า
อืม
ก็มาถึงนี้ก็มาเรื่อยๆบางทีก็ไม่ชำนาญทางบ้างก็สลิก็พาอ้อมโน่นอ้อมนี่อ้อมเล่นนู่นนี่
อืม ผมก็ไม่เคยมานี่ครั้งแรก
แล้วก็ไปขึ้นในสะพานสีอะไร
สะพานอะไรที่สุราษฎร์
สีสีสุราษฎร์
อืม
สะพานสูงสีสุราษฎร์ ไปถ่ายรูปแถวนั้น
เอาไปถ่ายรูปมา
อืม
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี
อ่าแล้วแล้วกว่าจะกว่าจะหาสะพานเจอสลีก็พาอ้อมโน่นอ้อมนี่
<laughs> อย่าไปเชื่อสิริมาก <laughs> สิริพาพาหลงตลอดสิริ
ไม่ ไม่เชื่อได้ยังไงกับคนไม่รู้ทางเน
อ๋อ อ๋อ ถ้าเข้าไปข้างในอ่ะหลงอยู่แล้ว
<laughs> เออ ไม่รู้ทางมันก็ต้องเชื่อเขาเนาะเออแล้วสลิเขาชอบพาอ้อม
อืมอืม
ตรงนี้ก็แหล่งวัตถุดิบอยู่แล้วพี่ก็มีไม้ไฟ
ทางลัดอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่รู้ว่าบรรยากาศตรงนั้นมันคืออะไร
ใช่ไหมข้างหน้าข้างหน้ามันมีเยอะไว้ไม้ไผ่
อ่า วันนี้มาข้าวดังหอมดินนะฮะผมว่าร้านบรรยากาศดีแล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของอาหาร
เพราะบ้านบ้านเรามัน
อืม
ว่าจะ แซ่บขนาดไหนนะครับ อาหารมาละ
เขาจะให้ถ่ายตัวนี้
เดี๋ยวค่อยเปิดนะฮะดูดูกับข้าวก่อนนะฮะ คนนี้ชอบปลานะคนนี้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  ชอบปลา
ก็ อายุขนาดนี้ต้องกินปลา
อ่าอายุขนาดนี้ต้องกินปลา ดูข้าวดังนะฮะเนี่ยเขาหุงกับหม้อดินนี่แหละฮะ ฮะคนที่จะกินข้าวดังเนี่ยนะฮะ จะต้อง เขาบอกว่าเอาข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ข้างล่างจะหอม
เมื่อกี้ไปไปไปถามเจ้าของมาแล้ว
ใช่ข้าวดังมันจะอยู่ข้างล่างพี่มันมันจะโดนไฟ
มันจะอยู่ข้างล่าง นี่นี่คนนี้เขาเขาน่าจะกินนะฮะเพราะว่า
กินกินหมด
กินแล้วมันเป็นยาอายุวัฒนะ
อืมแข็งแข็ง
กินแล้ว ปึงปังเออเฮ้ยเมื่อกี้
แข็ง
พี่รัฐแกบอกว่าเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะลองลองลองดู
ใช่ เพราะเพราะ ข้างล่างอะมันจะแข็ง
ครับ
ข้าวข้าวตังข้างล่างมันแข็ง
ก็ ก็แข็ง <laughs> แต่ไม่รู้ว่าอะไรแข็งอีกนะ <laughs> อ่ะนี่นี่นี่คือคือข้าวดัง เนี่ย
ตักข้างล่างเลยพี่
อ่ามันมันต้องตักข้างล่างขึ้นมา
ข้างล่าง ข้างล่างจะอร่อย
เราเราก็จะเห็นข้าวดัง นะ
ภาษา สุรินทร์เขาเรียกข้าวตัง
อ่าใช่ฮะใช่ฮะภาษาสุรินทร์เขาเขาก็ก็ก็จะเรียกข้าวตัง
ข้าวข้าวตังเหมือนกันนะ
อันนี้แม่แม่แม่ยังไม่กินข้าวดังนะ
ยังไม่เห็นเขา ยังไม่เห็นข้าวดังเลยข้าวดังจะ
อ่า
มันจะไหม้
อร่อย
ลองลองลองคุณบ่าวเนี่ยคุณบ่าวคุณบ่าวหาหาข้าวดังดูสิ
แล้วยัง
ล้วงเข้าไปลึกๆเฮ้ยนุ่นอยู่ข้างล่างเลย
อ่าล้วงลึกๆใช่ไหม มันอยู่ข้างล่างมันติดหม้อ
เฮ้ยไม่ได้ต้องเอาให้ได้ช้อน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 
มันไม่ได้ช้อนเนี่ย
ใช้ช้อนช่วยใช้ช้อนช่วย
ช้อนช้อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยช้อนช้อนช้อนนั้นไม่ได้หรอก
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้กิน
ใช้ช้อนช่วย
อ่าช้อนอยู่
เอาใช้ช้อนช่วย ระวังอันนี้เขาตก
อ่าได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะอืมได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหม
อ่า
นี่มันเป็นอย่างนี้
นี่นี่ นี่คือข้าวดัง อันนี้อันนี้อันนี้เขาเขาหุงแบบ
ไอ้นี่ข้าวดำแล้วพี่มันจะไหม้แล้ว
<laughs> อันนี้อันนี้เขาเขาเขาหุงแบบโบราณเลยนะ
ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าเขาใช้เตาถ่าน
อืม
ใช้ถ่านแล้วก็หุงแบบไม่เช็ดน้ำด้วย แล้วก็ดังเอาแล้วก็จะมีข้าวดังติดอยู่ก้นหม้ออย่างนี้แหละ
ใช่
ใครที่มาที่นี่ถ้าไม่ได้กินข้าวข้าวดังตัวนี้ถือว่ามาไม่ถึง
ใช่
คุณคุณต้องลองก่อน
ไอ้นี่กินแล้วแข็ง
แข็งฮะจริงแข็งจริงๆมี
อืมเพราะนี่ดำ ดำแล้วกินแข็งเลย
มีมีมีฟันเคี้ยวไหมฮะมีฟันเคี้ยวไหม มีมีมีฟันเคี้ยวหรือเปล่า
มีมีมี
อ๋อมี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  แม่แม่อยากจะลองข้าวดัง
ไม่ไม่ใช่อยากจะลอง
อ่า
โบราณ เคยกินแต่ข้าวดัง
โบราณเขาว่าอย่างนั้นจริงๆอ่า
อืม
ของอร่อย
ที่ที่ที่สุรินทร์สุรินทร์แม่แม่เขาเรียกว่าอะไรนะสุรินทร์
ข้าวตัง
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 ข้าวตังหน้าตั้ง
เมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าสมัยก่อนนี้หุงข้าวไหม้ก็คือข้าวตัวนี้แหละใช่ไหม
ใช่น่าน่าจะประมาณนี้แหละ
ใช่
อืม
แต่ไม่ถึงขั้นที่ให้มันถ้ามันเหลืองเหลืองมันจะอร่อย
อืมถ้ามันเหลืองเหลือง
มันถึงไม่ถึงขั้นไหม
นี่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 น่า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 จะ
อ่านี่ไงเหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองอ่ะ
พอดีเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ย
เนื้อเหลืองเหลืองน่ะจะอร่อย
แล้วแล้วแล้วแม่จะมีฟันเคี้ยวไหมเนี่ย
อ่าก็จะยากอะไรอมอมก็ได้
<laughs> เนี่ยเนี่ยดูดูดูของแม่นะฮะดูดูของแม่เนี่ย
อ่าเห็นไหม อ่าอมอมก็ได้
นี
อันนี้มันต้องกินกับไอ้นั่นไง
่ กินกับอะไรแม่
โอเค ถึงแล้วถึงแล้วนะ
กินกับ
น้ำพริกไงน้ำพริก
ไม่ใช่ คือคนคนไม่มีฟันเคี้ยวไม่ได้ต้องกินกับน้ำแกง
อ๋อ
เปลือกมันพองก่อนพี่ให้มันพองก่อน
ให้
ให้มันพองก่อนใช่ไหม
ให้มัน ให้มันนิ่มก่อน
ให้มันนิ่มให้มันพอง
อ๋อโอเคโอเค
เหมือนกับเอาไปแช่น้ำอ่ะพี่ <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละ
เนี่ยกินแบบ
รู้สึกว่าแกเนี่ยแกกินโชว์เลยนะเนี่ย แม่ผม
เอาเลย
กินแบบโบราณ
แล้วกินทำไมไม่มีเสียงอะแม่ข้าวดังมันต้องกรุบกรับกรุบกรับกรอบกรับ
ก็มันไม่ได้มีฟันเคี้ยวอ่ะ
อ๋อแม่แม่แม่ก็อมอมไว้แล้วก็กลืนกลืน
ฟันน้ำ ฟันน้ำนมก็ยังไม่งอก
<laughs>
พี่มันคงจะเยอะของนำๆเดี๋ยวพี่กินก็ใบดำอีก
ฟันน้ำเงินก็ยังไม่มา
อ๋อยังไม่มา
อืม
อ่าอ่าโอเคเนี่ยฮะ
ควันยังไม่งอกเลยควันยังไม่งอกเลย
ใช้มือเลยนะฮะนี่นี่นี่เรากินแบบบ้านๆเลยนะเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มันต้องกินอย่างนี้มันถึงจะอร่อย
อ่า
แต่เขาหุงสวยนะ
ถ้า ต้องกินแบบช้อนแม่ให้
เทเลย
อืมช้อนแม่ให้ก็คือมือ นี่
เนี่ยตักน้ำแกงนะ
อ่าตักนะตักตักตักใส่เลยก็ได้
เขาไม่ช่วยแบ่งมา
เอาปลาด้วยดีกว่าแม่
อ๋อมันใส่ถ้วยไม่ได้แม่ตัวมันใหญ่
อ๋อ
มันใส่ถ้วยไม่ได้
แม่เราแกะไงเอาเอายกยกมาเลย แม่จะจัดการมันด้วยมือ
อันนี้ก็เป็นปลาทราย ปลาทรายทอดขมิ้นใช่ไหม อันนี้ผัดไข่ใบเหลียง
น้ำแกงราด
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
ใบเหมียงผัดไข่
ใบเหมียงใบเหมียงผัดไข่
แม่จะดูปลาตัวนี้ก่อน
เพราะถ้าถ้าไข่ผัดอะแสดงว่าไข่ต้องเยอะกว่า
อ๋อครับครับครับเออนะมุกมุกคุณได้นะเนี่ย
ไม่
อันนี้อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเนี่ย
ไม่จริง
ปลาอะไรนะขี้ตัง
ๆปลาขี้ตัง
อ๋อปลาขี้ตัง
อ่าเนี่ยปลาขี้ตัง
บ้านเราไม่มีนะเนี่ย
ไม่มีครับ
มันเป็นปลาเฉพาะถิ่นแม่
เนี่ยเนี่ยบ้านเราไม่มีนะเนี่ย
อ่านะครับ
น่าน่า
อร่อย
น่าน่าจะหมดแล้วพี่
เนี่ยแกงส้มปลาขี้ตัง มันก็จะประมาณนี้ฮะ
ตักขึ้นมาพี่ตักขึ้นมา
อ่าเนี่ยเป็นปลาขี้ตังปลาเฉพาะถิ่นใช่ไหม
ใช่
มีมีมีเฉพาะหาดใหญ่สงขลา หรือเฉพาะหาดใหญ่
ไม่ไม่ไม่มีมีเฉพาะแถวนี้แหละ
อ๋อแถวนี้ก็คือสงขลา
ใช่ประมาณ
อืมประมาณนั้น
ตามฤดูกาลมันเป็นปลาตาม
อ๋อตามฤดูกาล อ๋อ
ขออนุญาตใช้มือนะ
ไม่ต้องขอไม่เอาเลย
เพราะว่า มันต้องมันต้องอะไรนะประเมินก้าง
ประเมินก้าง
ก้าง
ต้องใช้มือประเมินก้าง
ก้างมันน้อยไม่อันนี้
ไม่คือถ้าหากว่าใช้ช้อนเนี่ยมันเอาเข้าปากไปเลย
กลัวพลาดกลัวพลาด
<laughs>
เพราะอุปกรณ์ในการกรองมันไม่น้อยแล้ว
ต้องกรองนะเพราะว่าอุปกรณ์
กรองยากก็กรองยาก
ฟันก็ไม่มีกรองแล้วดังนั้นต้องใช้มือปอกกรอง
ครับ วันนี้ดูแม่ทานข้าว นะ ไม่เห็นแม่ทานข้าวด้วยมืออย่างนี้มานานแล้ว ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยฮะหลายสองปีได้มั้งเนี่ย
บอกให้มันแล้วไม่ไม่มันน่ากินมันน่ากินหมูมันไม่กิน
ตอนนี้ก็ ชุดแรก ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะชุดแรก
บอกถึงความว่าอร่อย หมดเกลี้ยงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุดที่สองก็ลองมา <laughs> ดูคุณแม่ โอ้เหลือแต่ข้าวดังแม่ไม่กินข้าวดังของอร่อยทำไมไม่กิน
ก็ดังมันเย็นหมดแล้ว
มันมันอะไรนะ
มันมันเย็นหมดถ้าเรากำลังร้อนๆมันจะอร่อย
อ๋อมันเย็นหมด อ๋อ มาชุดสอง